สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ ย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ ให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกัน การลงทุนมีความเสี่ยงนะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยเราจะได้ไม่ต้องปวดหัวในการลงทุนนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีตัวช่วยก็ลองเอาสูตรนี้ไปลองดูร้อยบนบวกร้อยบนนะคะ เล่นปักหน่วยล่างก็คือกดล่างนะคะ กดล่างรูดหลังนะเข้ายาวๆเลยตั้งแต่รอบที่ สี่สิบเจ็ด จนถึงรอบที่ ห้าสิบสาม นะคะ สามรอบนี้เช็คสูตรหลังจากนั้นเราค่อยลงทุนนะ ตอนนี้เข้า เจ็ด รอบแล้ว ยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แต่ว่าก็มีหลากหลายสูตรในในสามารถไปติดตามได้ใน YouTube ของแอดนะคะ ก็สามารถใช้วนเวียนอยู่ในนั้นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องเอ่อไม่อยากคำนวณให้ปวดหัวเนาะ เราก็ต้องมีโปรแกรมช่วยนะคะ ใครสนใจโปรแกรมก็ทักได้เลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าบริการนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันได้ให้สมาชิกได้มาลงทุน แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนถ้ากดติดตามนะคะ ก็จะอพอแอดอัพคลิปลงใน YouTube ก็จะแจ้งเตือนเป็นคนแรกเลยเนาะ ก็เข้ายาวๆเลยร้อยบนบวกร้อยบนใครที่มีโปรแกรมแล้วเอาตรงนี้ไปลงทุนเลยนะคะ รอบที่ ห้าสิบสี่ เอา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเล่นปักหน่วยล่างก็คือกดล่างรูดหลังนะคะ เข้ายาวมากเลย เอารอบที่ ห้าสิบสาม นะคะ รอบที่ ห้าสิบสาม ก็จะเอารอบที่ ห้าสิบสอง ไปคำนวณร้อยบนบวกร้อยบนร้อยบนก็คือศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะ เพิ่มไม่ได้ห้าจำนวน แล้วฟังคลิปให้จบนะ เดี๋ยวอาจจะมีเทคนิคการตัดลดต้นทุนนะคะ รอบที่รอบที่ ห้าสิบสาม ออก สอง สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ปักหน่วยล่างก็คือ หนึ่ง เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ ห้าสิบสี่ รอบที่ ห้าสิบสาม มาคำนวณนะคะสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมร้อยบนบวกร้อยบนก็คือสองบวกสองได้สี่นะคะ มี สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาไปเล่นปักหน่วยล่างก็คือกดล่างรูดหลังนะ เข้ายาวๆเลย ทีนี้มาดูเทคนิคการลดต้นทุนนะคะ เราก็จะเช็ค สาม รอบนะ เช็ครอบที่ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง เราจะลงทุนรอบที่ ห้าสิบสาม นะคะ วิธีวิธีการคำนวณแอดแนะนำไปแล้ว ทีนี้มาดูวิธีการลดต้นทุนนะ รอบที่ ห้าสิบ ออก สอง ห้า หก หก เก้า ปักหน่วยล่าง เก้า เข้าทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ รอบที่ ห้าสิบเอ็ด ปักหน่วยล่างก็คือ สี่ ทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่ ห้าสิบสอง ปักหน่วยล่างก็คือ ห้า ทำสัญลักษณ์ไว้ ทีนี้เราจะมาดูว่าที่เราเช็คมา ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด รอบที่ ห้าสิบสอง เนี่ยตำแหน่งไหนไม่เข้าเราจะตัดตำแหน่งนั้น เราจะลงทุนรอบที่ ห้าสิบสาม นะ ตำแหน่งที่ หนึ่ง เข้านะ รอบที่ ห้าสิบเอ็ด เข้า ตำแหน่งที่ สอง รอบที่ ห้าสิบสอง เข้า ตำแหน่งที่ สาม ไม่เข้าตัดออกนะคะ ตำแหน่งที่ สี่ รอบที่ ห้าสิบ เข้า ตำแหน่งที่ ห้า ไม่เข้าตัดออก ดังนั้นเราก็จะตัด สอง ตำแหน่งเหลืออยู่ สาม ตำแหน่ง ก็เอา สาม ตำแหน่งนี้ไปเล่นปักหน่วยล่าง ก็คือกดล่างรูดหลังก็จะอยู่ที่ สามสิบ ตัว ถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนสามสิบบาทนะคะทีนี้รอบที่ห้าสิบสามออกสอง สอง ศูนย์ หก หนึ่งปักหน่วยล่างก็คือหนึ่งนะคะหนึ่งเข้านะเราก็ได้นะคะเราก็ได้เราไม่ได้ตัดเราตัดเลขสองกับเลขสี่นะคะดังนั้นเราก็ได้ซึ่งแอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะคะก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะว่าสูตรนี้ยังเข้าอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้วนะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางนะขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ